กว้างของบออยู่สรับอยู่ธฟ้ามเฮานี่ประมาณหาคูณยี่สิบหาเมตรห้าคูณยี่สิบห้าอ๋อไม่ลักนี่ห่างกันจังเมตรจ้ะไม่ลักห้างกันสี่เมตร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 ดึงดคุดคุดสิบเส้นอืมคุดเพื่อให้เพื่อฝังแงฝฟังแงนะคะโอเคฟังแงแบบนี้จ้ะครับฝังแงแล้วข้าดึงลวดได้ครับเนี่ยการดึงลวดมีลวดขึ้นหาเม็ดหนึ่ง ลวดขึงไปขาใชส้ตะปูครับเอาอันนี้ใช่อันนี้ลวดครับ่ะลวดดึงให้ดูรคับเนี่ยลวดขึงให้ตึงตะไคร้เขียวเ่านี่เม็ดยี่สิบเส้นความสูงเม็ดยี่สิบฟังล่งดินจักเส้นฟังดินซิบเส้นมัซิบเส้นนะจ๊ะทั้งขางิบเ้นมาเม็ดหนึ่งพ่อ อันนี้บ่อเพื่ออสำหรับเอาหอมเมพัดมะไครเลี้ยงลูกออดอยู่กับหมีเลยอันนี้บ่อที่เสร็จแล้วประมาณเกือบยี่สิบบอทั้งพอแม่พันแม่พันก็ทั้งเมดมันใช้ยู่ประมาณหาสิบบ่ออ๋อห้าสิบบ่ออันนี้กำลังเริ่มทำฝั่งนี้จ้ะแล้วก็เริ่มทำไปเรื่อยๆวิธีเห็ดง่ายๆลงทุนต่ำครับลงทุนต่ำแค่แค่สองไม้ ร้องไหมกับหกร้อยบาทกันร<า>ู้ว่าอ,อีกสองกิโลกับแค่นี้ครับบอลลพื้นหลาย<ะ>ตามที่